เดนครับ
ยังไม่พร้อมฮะกล้องยังไม่พร้อม
ถามได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่นัทไปให้
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเดนครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมเดินแบบในชุดยีนด้วย
ครับ
วันนี้แดนมาเดินแบบให้แบรนด์อะไรบอกพี่พี่หน่อย
อ่า อ่าวันนี้ผมมาจากแบรนด์ Lady ครับ
อ่า ปกติเราใส่ชุดยีนอยู่แล้วไหมคะ
อ๋อผมชอบใส่ยีนมากๆครับปกติกางเกงกางเกงยาวผมชอบกินอ่าไม่กินอ่าผมชอบใส่อ่ายีนครับ
วันนี้พาน้องหมามาด้วย น้องมีชื่อหรือยัง
อ๋อ
น้องหมาชื่ออะไร
อ่ายังไม่มีชื่อนะครับ
ตั้งชื่อให้น้องหน่อยสิ
อืมชื่อ เต็งเต็ง
แบงค์เหรอ
เต็งเต็ง ว่าที่เกาหลี ปกติเอ่อ น้องหมาน่ารักเรียกว่าเต็งเต็งอี
อ่า
เหมือนเต็งเต็งครับ
อ่าเห็นมาตั้งแต่เห็นมาตั้งแต่อยู่ตรงนู้นก็มีน้องหมาอยู่กับเราตลอดเลย แล้วก็เอามานี่ด้วย
พี่แดนเอาน้องหมามาด้วยตอนนี้
อ๋อใช่ครับอันนี้เอามาด้วยครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้มาเจอแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะเลย
อ่าจริงๆตื่นเต้นมากๆเลยโอ้โอ้มีความสุขเร็วจริงๆเวลามีคนเยอะแบบนี้อ๋อ ตื่นเต้นแต่วันนี้นิดหน่อยตื่นเต้นหน่อยเพราะว่ากลับมาอ๋อวันนี้มากลับมาครับ
โอเคงั้นฝากให้แฟนๆแบบมาช้อปปิ้งแบรนด์แบรนด์ที่เราใส่หน่อยค่ะ
อ๋อจริงๆผมแนะนำให้แล้วทุกคนมาลองยินและเดียวมากๆนะครับเพราะว่า อ๋อมีคน อ๋อบางคนไม่รู้อ๋ออะไรดีกว่าอะไรดีกว่าแบบนี้อ๋อผมจริงๆมั่นใจแล้วแนะนำให้และเดียวนะครับ
ช่วงนี้พี่แดนทำอะไรอยู่บ้างคะ
อ๋อปกติ ผม ผมที่อ่ะ
มีทำอะไรอยู่บ้าง
ขอตอนนี้พี่แดนทำอะไรอยู่บ้างคาเฟ่แล้วก็งาน
งาน
อ๋อปกติผมเอ่อ ดูกาแฟแล้วทำเมนูใหม่ๆแบบนี้แล้วบางครั้งไปเที่ยวกับพี่ๆครับ
อ่าสุดท้ายให้พี่แดนฝากหน่อยค่ะ ให้แบบแฟนๆติดตามผลงานได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
พี่แดนเอ่อเพลงคือเอ่อ เอฟ ซี เกี่ยวกับคาเฟ่กับ แดนจองอะไรที่
อ่า เอ่อ เอ่อช่วงนี้เรา เอ่อร้านกาแฟมีฮาโลวีนคอนเซ็ปต์เมนูใหม่แบบนี้อ๋อผมอยาก มา มาลองกินเยอะๆนะครับแล้ว เวลามาใส่ เรดิโออินอาจจะสวยมากครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ